วิธีทำคลิปสวิตช์สีข้อความแบบนี้ เขาทำยังไงกัน เดี๋ยวพี่มดสอนให้ ใครที่สนใจในเรื่องการตัดต่อ อย่าลืมกดติดตามพี่มดไว้นะ ถ้าเรียนหน้าช่องแล้วชอบ พี่มดมีสอนสร้างแม่แบบ10แม่แบบ สอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน AI 1 ตัวทำให้แม่แบบของเราพรีเมียม และไม่เหมือนใครน่าสนใจสวยงามมากขึ้น ใครสนใจกดลิงก์ที่หน้าช่อง แจ้งพี่มดได้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปในแอป CapCut แล้วกดเครื่องหมายบวกค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปเลือกรูปภาพของเราเข้ามาสองใบนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเพิ่มได้เลยค่ะ เราก็จะได้รูปภาพมาต่อกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรามองไปด้านล่างไปหาคำสั่งคำว่าอัตราส่วน เลือก9ต่อ 16 คลิกเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ คลิกไปที่รูปภาพแรกนะคะ ลากให้เขายาวเท่ากับ 4 วินาที ภาพที่ 2 เลื่อนไปที่ 8 วินาที เสร็จแล้วให้เราขยายรูปภาพให้เต็มหน้าจอแบบนี้นะ คลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ มองลงไปด้านล่างไปหาคำสั่งคำว่าข้อความ พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยนะ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราไปที่คำสั่งคำว่าฟอนต์เราจะไปเลือกตัวหนังสือกันค่ะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ เลือกแบบที่ชอบได้เลยนะมดจะเลือกตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ใหญ่ ให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้น แล้วจัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปให้เราไปที่เอฟเฟกต์เลือกสีตัวหนังสือกันนะคะ ไปที่หมวดหมู่แสงสว่าง เลื่อนลงมาด้านล่างจนเจอคำสั่งที่เป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะ เสร็จแล้วไปที่คำสั่งคำว่าภาพเคลื่อนไหว ไปที่วง ให้เราไปที่คำสั่งคำว่าสวิตช์สีตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นโปรนะคะ ถ้าใครยังไม่มีโปรมาไปสมัครโปรได้เลยนะคะ เอฟเฟกต์ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราปรับเขาลากมาที่ท้ายสุดแบบนี้นะคะ ให้เขาสลับสีให้ช้าแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ แล้วลากเขาให้ยาวเท่ากับคลิปวิดีโอค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มข้อความได้อีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่ฟอนต์เลือกตัวหนังสือนะคะ ไปที่ภาษาไทย เลือกแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ พี่มดจะเลือกตัวนี้นะที่ชื่อว่าโชคดี ไปที่ภาพเคลื่อนไหว แล้วให้เราไปที่วง เลือกสวิตช์สีตัวเดิมนะคะ แล้วขยายข้อความของเราให้ใหญ่ขึ้นแล้วจัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ คลิกเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ แล้วลากเขาให้ยาวเท่ากับคลิปวิดีโอค่ะ เราจะมาตรวจสอบความเรียบร้อยอีกหนึ่งครั้งนะคะ รูปภาพแรกยังไม่เต็มจอให้เราขยายให้เต็มหน้าจอแบบนี้นะ เมื่อเรากดเล่นเราก็จะได้วิดีโอออกมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มเสน่ห์ให้กับคลิปวิดีโอของเรานะคะ ให้เราคลิกไปที่ Transition ข้อต่อสีขาวนี้นะ แล้วให้เราไปที่คำสั่งคำว่า Overlay ไปหาคำสั่งคำว่าซ้อนทับตัวนี้นะ ความยาวมาที่ท้ายสุดเลยค่ะ หลังจากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรากดเล่นเราก็จะได้วิดีโอออกมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ ดูแม่แบบของพี่มดเป็นไอเดียได้เลยค่ะ
Is better, 'cause there's a side to you that I never knew, never knew all the things I never knew, never knew all the things. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew all the things.